สิบ ความจริงทางประวัติศาสตร์ที่อาจทำให้คุณมึนงงได้ ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา เรามักสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนและหลัง วันนี้ hon hot จึงขอหยิบเอาประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาเปรียบเทียบกันในเรื่องของเวลา ว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนและหลัง และนั่นอาจทำให้คุณมึนงงได้ หนึ่ง ต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดในโลก เกิดขึ้นก่อนแมมมอธจะสูญพันธุ์ไปจากโลก ต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดในโลก ที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการคือ ต้นบิสลีย์โคนพายที่อยู่ในเทือกเขาไวท์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่มีอายุกว่า ห้าพันหกสิบหก ปี ตั้งอยู่มาก่อนที่แมมมอธจะสูญพันธุ์ไปจากโลกเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อน สอง บริษัท Nintendo ก่อตั้งในขณะที่หอไอเฟลยังสร้างอยู่ บริษัทชื่อดังอย่าง Nintendo ก่อตั้งเมื่อวันที่ สอง กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ในฐานะที่เป็นบริษัทเกมการ์ดที่เรียกว่า ฮานาฟุดะ ในขณะเดียวกัน หอไอเฟลก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างที่กรุงปารีส ส่วนในลอนดอนเองก็กำลังเผชิญกับฆาตกรชื่อดังอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์ สาม จักรยานคันแรกเกิดหลังรถไฟไอน้ำ เปรียบเทียบความซับซ้อนกันแล้ว ไม่น่าเชื่อว่ารถไฟไอน้ำคันแรกจะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ในขณะที่จักรยานคันแรกได้รับการจดลิขสิทธิ์บัตรในอีก ยี่สิบเอ็ด ปีต่อมา คือปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด สี่ โค้กมีอายุน้อยกว่าประเทศอิตาลีเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น ราชอาณาจักรอิตาลีปรากฏบนแผนที่โลกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะที่ สามสิบเอ็ด ปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โค้กขวดแรกก็ถือกำเนิดขึ้นตามมา ห้า ฮิตเลอร์ โจเซฟ สตาลิน เลออน ทรอตสกี ฟาน โจเซฟ และซิกมันด์ ฟรอยด์ เคยอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม น้อยคนที่จะรู้ว่าผู้คนชื่อดังเหล่านี้เคยอาศัยอยู่ในกรุงเวียนนาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โดย ทรอตสกี ผู้ก่อตั้งและผู้นำคนแรกของโซเวียต และฮิตเลอร์ เป็นลูกค้าประจำที่คาเฟ่ใจกลางเมือง ในขณะที่ถัดไปอีกไม่กี่ก้าว คือคาเฟ่แลนด์แมน ซึ่งเป็นสถานที่โปรดของฟรอยด์ ส่วนสตาลินกับฟานโจเซฟ จักรพรรดิแห่งออสเตรีย ก็อยู่ไม่ห่างกันอีกด้วย หก คลีโอพัตรา อาศัยอยู่ในช่วงเวลาใกล้กับมนุษย์ไปดวงจันทร์มากกว่าการก่อสร้างพีระมิด มหาพีระมิดแห่งกีซ่า ถือเป็นพีระมิดโบราณที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์ ถูกสร้างขึ้นในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล ส่วนคลีโอพัตราอาศัยอยู่ในช่วง หกสิบเก้าถึงสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งใกล้กับในยุคปัจจุบันที่มนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มากกว่าถึง ห้าร้อย ปี เจ็ด ชาลี แชปลิน ตายในปีเดียวกันกับที่ Apple ก่อตั้ง ชาลี แชปลิน นักแสดงตลกชื่อดังที่เป็นตำนานของคนทั้งโลก เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีเดียวกับบริษัท Apple ของสตีฟ จ็อบส์ก่อตั้งขึ้นพอดี แปด มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดถูกก่อตั้งขึ้นก่อนที่ไอแซค นิวตันจะค้นพบกฎแห่งแรงโน้มถ่วง มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ซึ่งเป็นเวลาเกือบ ห้าสิบ ปี ก่อนที่ไอแซค นิวตันจะประกาศการค้นพบกฎแห่งแรงโน้มถ่วงในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เก้า พี่น้องตระกูลไรท์สามารถบินขึ้นท้องฟ้าได้ครั้งแรกเมื่อ หกสิบหก ปีก่อนที่มนุษย์จะก้าวไปเหยียบดวงจันทร์ ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ที่พี่น้องตระกูลไรท์สามารถพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ พามนุษย์บินขึ้นท้องฟ้าด้วยเครื่องบินได้เป็นครั้งแรก และหลังจากนั้นเพียงอีกแค่ หกสิบหก ปี เราสามารถก้าวไปเหยียบดวงจันทร์ได้อีกด้วย สิบ เครื่องแฟกซ์เกิดก่อนโทรศัพท์ถึง สิบ ปี ในความเป็นจริงแล้ว พวกอุปกรณ์โทรสารเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น แต่ผลงานในเชิงพาณิชย์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นคือเครื่องแฟกซ์ที่ทำงานรับส่งกันระหว่างเมืองปารีสและลียงในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า โดยเป็นผลงานด้านไฟฟ้าและเครื่องกล และในอีก สิบ ปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โทมัส วัตสัน และอเล็กซานเดอร์ เบล จึงได้สาธิตวิธีการทำงานของโทรศัพท์เป็นครั้งแรก เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook แฟนเพจ และ Facebook ส่วนตัวของแอดมินที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ